สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทดลองแสนสนุก 1. แม่เหล็กลอยได้ มีวัตถุประสงค์ของแม่เหล็ก แม่เหล็กมีอำนาจในการดึงดูดวัตถุ โลหะใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่วันนี้พวกหนูจะมาทำแม่เหล็กลอยได้ค่ะ ขั้วเดียวกัน ขั้วเหนือ N ขั้วสองใต้ S ขั้วเดียวกันจะผลักกันขั้วต่างกันจะดูดกันค่ะ ขั้วเดียวกันจะผลักกันค่ะขั้วต่างกันจะดูดกันค่ะ
2. ดินน้ำมันลอยได้ค่ะ วิธีทดลอง หย่อนดินน้ำมันลงไปในอ่างน้ำ ดินน้ำมันจะจมลงไป 2 แต่เมื่อดินน้ำมัน ก้อนเดียวกัน นี้จะทำให้มีรูปร่างเหมือนเรือชาม แล้วหย่อนลงใน น้ำ ปรากฏว่าดินน้ำมันลอยน้ำเกิดขึ้นอย่างไร ดินน้ำมันจมเพราะจากน้ำหนัก เนื่องจากก้อนดินน้ำมันมีขนาดเล็กจึงแทนที่น้ำได้น้อย หรือแรงพยุงของ น้ำ มีน้อย จึงไม่สามารถพยุงก้อนดินน้ำมัน ให้ลอยได้ 2. ดินน้ำมันลอยน้ำได้เนื่องจาก ดินน้ำมันมีขนาดใหญ่ ขึ้นกว่า ก้อนจึงสามารถแทนที่น้ำได้มากกว่าแรงพยุงของน้ำ จะ มีมากขึ้นจึงสามารถพยุงน้ำ ดินน้ำมันลอยได้
ขอบคุณค่ะ